King Dragon สวัสดีครับได้เวลากลับมาพบกับช่วง King Dragon กันอีกครั้งครับ โดยวันนี้ครับเราจะขอเสนอตอนที่ชื่อว่าประสบการณ์อันล้ำค่า ก่อนจะทำศึกไทยพรีเมียร์ลีกที่หนักหนาสาหัสครับราชันมังกรราชบุรีได้รับโบนัสในฐานะแชมป์ศึกยามาฮ่าลีกวันให้เดินทางไปพักผ่อนกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับแถมยังมีเกมเตะอุ่นเครื่องกับจูบิโรอิวาตะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมกระชับมิตรครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าการไปบุกย่ำแดนอาทิตย์อุทัยในครั้งนี้จะทำให้ทีมราชันมังกรนั้นได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่าและแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนรวมถึงยังเป็นการทำให้ขุนพลมังกรได้พักผ่อนก่อนที่จะต้องรับศึกหนักอีกด้วย ประสบการณ์ที่ขุนพลราชันมังกรได้รับจากการไปทัวร์ญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของนักเตะแทบทุกคนเลยก็ว่าได้เพราะดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยเต็มไปด้วยความไฮเทคของเทคโนโลยีอารยธรรมที่เป็นแบบฉบับเฉพาะตัวไม่ต่างจากบ้านเราครับรวมถึงความมั่งคั่งในด้านเศรษฐกิจอีกด้วย การเดินทางของคนที่นี่ส่วนใหญ่ครับแทบจะทุกคนเลยนิยมใช้บริการรถไฟฟ้าเป็นหลักครับเพราะความเร็วของรถไฟที่นี่ติดอันดับโลกเลยทีเดียวรวมถึงความสะดวกสบายครับเพื่อเป็นการตอบสนองกับไลฟ์สไตล์การแข่งกับเวลาของชาวญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือรถไฟชินคันเซ็นนั่นเอง ชินคันเซ็นครับมีความหมายแบบตรงตัวทางภาษาไทยว่าทางรถไฟสายใหม่หรือรถไฟความเร็วสูงซึ่งชาวญี่ปุ่นบางคนครับจะเรียกแบบติดปากว่า Super Express เพราะเป็นรถไฟที่เร็วที่สุดในแดนอาทิตย์อุทัยซึ่งใช้งานกันมากว่า สี่สิบ ปีแล้วแถมเส้นทางการเดินทางยังผ่านตามหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศนอกจากนี้ครับยังติด ranking อันดับ ห้า ของโลกเป็นรองแค่ชาติอย่างจีนสเปนและฝรั่งเศสเท่านั้น ซึ่งนักเตะราชบุรีทุกคนครับก็มีโอกาสได้สัมผัสกับความเร็วครั้งนี้ในวันที่ สาม ของทริปเดินทางเพื่อเป็นการมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองโตเกียวด้วยความเร็ว สองร้อยสิบ ถึงประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวและแม้จะเกิดแผ่นดินไหวหรือพายุไต้ฝุ่นครับรถไฟฟ้าคันนี้ก็ยังสามารถวิ่งได้ตามปกติเรียกได้ว่าปลอดภัยไร้กังวลจนทุกคนไม่รู้สึกเลยว่ากำลังนั่งอยู่ในจรวดทางเรียบดีๆนี่เอง จากนั้นเป็นคิวของโตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับซึ่งถือเป็นความสุขและความฝันของเด็กๆทุกคนที่ครั้งหนึ่งก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนที่นี่สักครั้งในชีวิตครับเพราะในเนื้อที่กว่า สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตรอันกว้างใหญ่แบบนี้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามวันแน่นอน ดินแดนแห่งโลกการ์ตูนแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองอุระยาสุในจังหวัดจิบะของประเทศญี่ปุ่นครับโดยถือเป็นสวนสนุกแห่งแรกที่สร้างขึ้นภายนอกสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับครับและถ้าหากนับอายุการใช้งานของที่นี่ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่น่าเชื่อเหลือเกินครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือ สามสิบ ปีที่แล้วหลายสิ่งหลายอย่างยังคงได้รับการบูรณะและดูแลเป็นอย่างดีจนแทบไม่รู้เลยว่าทุกอย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นของเก่าซึ่งลักษณะที่คล้ายคลึงกับดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนียและ Magic Kingdom ที่ฟลอริดาครับเพราะญี่ปุ่นได้รับลิขสิทธิ์จาก The Walt Disney ทั้งโตเกียวดิสนีย์แลนด์และโตเกียวดิสนีย์ซีจึงถือเป็นสวนสนุกเพียงแห่งเดียวครับที่ Walt Disney ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการจนนักเตะหลายคนก็อดไม่ได้ครับที่จะเที่ยวแทนลูกๆของตัวเองรวมถึงบางคนก็เตรียมที่จะเก็บเงินก้อนโตพาครอบครัวกลับมาอีกครั้งโดยไม่ต้องลงทุนไปไกลถึงสหรัฐอเมริกาเพราะดูแล้วไม่มีความแตกต่างกันเลย
目覚めたばかりのときめきはじけそう。胸ポケットに詰めて空を見上げた前髪。
ภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่ครับเป็นแค่บางส่วนจริงๆนะครับเพราะจริงๆแล้วมีถึงเจ็ดโซนใหญ่ที่เราไม่มีทางเที่ยวหมดภายในวันเดียวแน่นอนไล่ตั้งแต่ World Bazaar Adventure Land Western Land Fantasy Land และ Tomorrow Land นอกจากนี้ครับยังมีสวนสนุกย่อยอีกสองแห่งคือ Critter Country และ Mickey Toon Town ซึ่งสี่ปีที่แล้วครับโตเกียวดิสนีย์แลนด์เคยบันทึกจำนวนผู้เข้าชมได้ประมาณ สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่น คนจนถูกจัดอยู่ในอันดับที่สามของสวนสนุกดิสนีย์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดรองจาก Magic Kingdom ที่ฟลอริดาและดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนียใครมีโอกาสก็อย่าลืมพาเด็กๆมาท่องเที่ยวกันนะครับ
心のパラソル明日に広げたら夢の声がするよ。突き進むある二人でお揃いの。
จนสุดท้ายครับที่ต้องพูดถึงเพราะแฟนรายการถามกันมาว่าประเทศญี่ปุ่นมีวัดหรือไม่คำตอบคือมีครับส่วนศาสนาที่พวกเขานับถือนั้นก็คือศาสนาพุทธโดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเกาหลีนั่นเองประกอบกับปัจจุบันครับที่นี่เป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจประชาชนดำเนินชีวิตด้วยความเร่งรีบและมีการแข่งขันกันมากทำให้มีความเครียดครับและก็มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเป็นโรคประสาทโรคจิตและสถิติการฆ่าตัวตายสูงมาก ทำให้สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยบรรเทาความเครียดได้ก็คือการปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เนื่องจากญี่ปุ่นชอบความเร็วให้ได้ผลทันใจครับแต่บ้านเขาจะเลือกศรัทธาตามนิกายต่างๆโดยเฉพาะนิกายเซนที่นิยมกันเป็นอย่างมากนอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างนิกายใหม่ๆหรือลัทธิใหม่ๆที่ปฏิบัติได้ผลรวดเร็วกันอีกมากเลยครับ กลับมาที่เรื่องของวัดครับที่ดังสุดๆก็คือวัดเซนโซจิครับหรือที่เรียกกันว่าวัดอาซากุสะเพราะเป็นวัดเก่าและก็มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโตเกียวครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หกร้อยยี่สิบแปด ถึง หกร้อยสี่สิบห้า ครับโดยวัดนี้มีตำนานเล่าขานกันว่ามีสองพี่น้องตระกูลฮิโนคุมะครับซึ่งมีอาชีพหาปลา แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับระหว่างที่เหวี่ยงแหจับปลาดันไปเจอเทวรูปคันนงครับเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาโดยบังเอิญแต่ทั้งคู่เลือกที่จะนำไปคืนที่แม่น้ำหลายต่อหลายครั้งซึ่งก็จะมีเหตุให้รูปปั้นได้กลับมาอยู่ในมือของคนทั้งสองอยู่เสมอดังนั้นด้วยความศรัทธาของสองพี่น้องและชาวบ้านในละแวกนั้นครับจึงได้อัญเชิญเทวรูปคันนงมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้จนถึงปัจจุบัน จุดเด่นของวัดแห่งนี้ครับคือโคมแดงขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณประตูคามินาริโมงครับหรือประตูสายฟ้าฟาดที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทั้งสองข้างของโคมแดงครับจะเป็นรูปปั้นของสองเทวบาลผู้รักษาประตูได้แก่ฟูจิน เจ้าแห่งสายลมครับซึ่งจะอยู่ทางด้านขวาส่วนทางซ้ายก็คือไรจินครับเจ้าแห่งอสุนีบาตมีกลองเป็นเครื่องมือในการทำให้ฟ้าแลบและฟ้าผ่า โดยเมื่อผ่านประตูนี้เข้าไปครับจะพบกับถนนนาคามิเซะครับหรือถนนคนเดินที่มีร้านขายของที่ระลึกพื้นเมืองเช่นของที่ระลึกตุ๊กตาเสื้อผ้าและขนมแบบญี่ปุ่นของกินอันมากมายเรียงรายอยู่ครับแบบเฉพาะญี่ปุ่นที่เรียกกันว่าถนนนาคามิเซะโดริครับคล้ายกับเป็นการรวมเอาความญี่ปุ่นมาไว้ที่แห่งนี้รวมถึงยังมีชินนาคามิเซะครับซึ่งเป็นถนนคนเดินที่มีหลังคาคลุมตลอดถนนเส้นนี้ร้านค้าเป็นแบบเปิดปิดได้แบบห้องแถวมีร้านค้าและร้านอาหารให้เลือกกันมากมายเลยทีเดียว ภายในวัดครับจะมีให้สักการะเทพเจ้าคันนงครับโดยการลดน้ำและตรงกลางวัดนั้นจะมีกระถางธูปขนาดใหญ่ซึ่งเป็นความเชื่อว่าไปรับควันนี้มาติดตัวก็จะมีแต่ความโชคดีมีสุขครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปก็มักจะไปยืนอ่างรับเอาไอควันนั้นเข้าตัวรวมไปถึงการทำบุญไหว้พระด้วยการโยนเหรียญลงในกล่องและการเสี่ยงซิมซีหรือว่าโอมิกุจินั่นเอง
光る風を追い越したら何が待っているのかな。雨降りでも平気、虹になるよ。カラフルハッピー
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นความประทับใจครับในดินแดนปลาดิบที่ยากจะลืมเลือน จากนี้ไปขุนพลมังกรครับมีภาระหน้าที่สำคัญ นั่นก็คือการกรำศึกหนักในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ครับ สู้เขานะครับ ราชันมังกร คิงดราก้อน